สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องของโจพารวยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเสนอแนวทางฮานอยของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ไปดูของเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ ของเมื่อวานนี้ รู้สึกของอาจารย์จะเข้าอยู่เนาะค่ะ วันที่ 24 เนาะค่ะ 24 ของอาจารย์คนพารวย ฮานอยเฉพาะกิจ อันนี้ไม่ได้เน้น เราไม่ได้เน้นที่เฉพาะกิจเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด 17 กอดคอมาพร้อมกันเนาะค่ะ พิเศษเข้า 17 อาจารย์ให้ 317 ออก 617 17 ตรงตรง วิ่งรูดเข้า 1 กับ 7 บนค่ะ แล้วก็เข้า 17 ค่ะ เข้าพิเศษแล้วค่ะ วิ่งรูด เข้าทั้งสองตัวเลยค่ะนี่ แล้วก็ 17 ก็เข้าเนาะค่ะ มาบน แล้วก็ VIP ออก 275 ก็เข้าวิ่งแล้วค่ะ เข้าที่เลขวิ่งค่ะ วิ่งรูดค่ะ บนแล้วค่ะ VIP ออกที่ 275 แล้วค่ะ ก็เข้าที่ 7 นะคะ เลขวิ่งอาจารย์เข้า 7 ค่ะ ก็ V พิเศษกับ VIP แล้วค่ะ เลขวิ่งเลขรูด ปกติไม่เข้าค่ะ มาเบิ้ลค่ะ 333 แล้วค่ะ มาเบิ้ล เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เนาะ สังเกตดูพิเศษเนี่ย เอ้ย ปกติเนี่ยค่ะ รอบปกติจะมาแต่เบิ้ลเบิ้ลแล้วค่ะ จับทางให้ถูกเด้อ FC แฟนช่องเลย รอบปกติส่วนมากจะมาเบิ้ลค่ะ มื้อหนึ่งเบิ้ลบน 88 เบิ้ลล่าง 11 เนาะค่ะ หรือ 1188 นี่ล่ะ อีกมื้อหนึ่ง ย้อนหลังไปดูย้อนหลังก็ได้ค่ะ เมื่อวานนี้เบิ้ล 33 แล้วค่ะ เอา เราก็จะมาต่องวดกันเลยเนาะค่ะ บัดนี้ ฮานอยแนวทางของอาจารย์คนพารวยวันนี้เด้อค่ะ วันที่ 25 อาจารย์ส่งมาให้เนาะค่ะ นี่ต้องพูดเอาเอง เพราะว่าถ้าเป็นคลิปไหนที่อาจารย์ส่งมาให้ก็จะให้ดูไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ แคปไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะ เขียนให้ตัวใหญ่ๆ ขึ้น ฮานอย ของอาจารย์คนพารวยค่ะ วันที่ 25 คือวันนี้แล้วค่ะ 25 กุมภา 67 วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดนี่ไปได้ทุกนอยเด้อค่ะ วิ่งรูดไปได้ทุกนอยค่ะ วิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ 8 กับ 7 ค่ะ แล้วก็สามตัวมี 072 089 สองตัวมี 72 75 71 89 87 85 เน้นที่ 89 ค่ะ ฟัน 89 นะคะ 3 ตัว 072 089 2 ตัวมี 72 75 71 89 87 85 ค่ะ เมื่อวานก็เข้าเนาะค่ะ เข้าที่พิเศษค่ะ ของอาจารย์ พิเศษเข้า แม้แต่ปากกาก็ต้องบ่ให้เห็นยี่ห้อเนาะค่ะ กลัวติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด้อค่ะ วิ่งรูดบนล่างเลขวิ่งนี่ไปได้ทุกนอยค่ะ อาจารย์บอกว่า FC วิ่งรูดไปได้ทุกนอยเด้อค่ะ วิ่งรูดไปได้ทุกนอยค่ะ เน้นที่ 89 ค่ะ เน้นที่เลข 89 นะคะ ฟัน 89 เด้อค่ะ มื้อนี้ฟัน 89 อ่ะ ตัวฟันเอา 2 ขีดอ่ะ แล้วก็เน้นที่ 72 ด้วยค่ะ ค่ะ ฮานอยอาจารย์คนพารวยค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์คนพารวยค่ะ ฮานอยวันนี้วันที่ 25 กุมภานะคะ ฮานอยอาจารย์คนพารวยค่ะ 25 กุมภา 67 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 7 ค่ะ สายวิ่งสายรูดไปได้ทุกน้อยเด้อค่ะ 8 กับ 7 แล้วก็ 3 ตัวมี 072 089 ค่ะ 2 ตัวมี 72 75 71 89 87 85 ค่ะ เน้น 72 ค่ะ แต่ว่าเน้นมากๆก็คือ 89 แล้วค่ะ ฟันที่ 89 ค่ะ อาจารย์ว่าฟันที่ 89 ชัดเจนเนาะค่ะ ตัวหนังสือชัดเจนเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เข้าด้วยค่ะของอาจารย์ เข้าที่ 17 เข้าที่พิเศษค่ะ เข้าบนพิเศษ 17 ตรงๆ ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อค่ะ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ติดตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ ก่อนสิไปรวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ก็เอาเพื่อนบ้านไปเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งก่อนค่ะ ดูเพลินๆ เนาะค่ะ ชอบก็ตามเนาะค่ะ บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อค่ะ เฮงๆ ปังๆ มันๆ รวยๆ ไปกับแนวทางอาจารย์คนพารวยค่ะ คนที่เคยติดตามอาจารย์เนาะค่ะ แต่โดนๆ มาแล้ว แต่นานมาแล้วเนาะค่ะ ก็คือสิพอรู้ว่าแนวทางของอาจารย์คนพารวยเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็เบิ่งก่อนนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็ดูก่อน ดูก่อนเด้อ อันไหนวิเคราะห์ก่อนค่ะ อันไหนสมควรลงทุนเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เนาะค่ะ ไปกับแนวทางฮานอยของอาจารย์คนพารวย ในช่วงบ่ายวันนี้คือวันที่ 25 กุมภา 2567 เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ